สวัสดีครับ Ban Cuckoo Thailand คลิปนี้จะมาอธิบายเรื่อง Automatic Night Shut Off ตัวอย่างนี้คือรุ่น EX 3755/8 นะครับ รุ่นนี้จะมี Automatic Night Shut Off มันมีเลือกให้เลือกอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เราจะต้องโยกเลือกโหมดนี้ก่อน มันจะมีเลือกโหมดทำงานปกติ หรือโหมดปิดเสียงเลย หรือเลือก Automatic Night Shut Off นี้นะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโหมด Automatic Night Shut Off นี้เลย โหมด Automatic Night Shut Off ก็คือ นาฬิกาจะปิดการทำงานตอนกลางคืนโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็คือเวลา 3 ทุ่มนะครับสำหรับตัวนี้ สมมุติว่าตอนนี้มันประมาณ 2 ทุ่มอยู่นะครับ 2 ทุ่มก็ยังทำงานปกติ เป็นระบบกลไกนะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งก็จะร้องทำงานร้องหนึ่งครั้ง นกร้องหนึ่งครั้ง พอตอน 3 ทุ่มนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม นกจะไม่ร้อง การทำงานการขยับอย่างอื่นดนตรีต่างๆจะไม่ทำงานนะครับ 3 ทุ่มครึ่งก็ไม่ทำงาน จนครบรอบไปเลยยันเช้าเลยครับ นาฬิกายังไม่มันจะเดินไปอย่างเดียวเลย ถามว่าจนเวลาไหนที่มันมากลับมาเริ่มทำงานปกตินะครับ เช้านี้คือเช้ากี่โมง คำตอบก็คือ 8 โมงครึ่งนะครับ ที่จะเริ่มทำงาน แล้ว 9 โมงก็ เวลาที่เริ่มทำงานจริงๆคือ 8 โมงครึ่งบางรุ่นจะมีการเลือกแบบเป็นตุ่มดึงนะครับตรงนี้ บางรุ่นก็จะมีมาเลือกอยู่ที่ด้านโยกด้านนี้มันแล้วแต่รุ่นนะครับ อันนี้พูดโดยรวมของระบบ Automatic Night Shut Off นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ขอบคุณครับ